สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN PAPERN กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ออกลุยงานกันต่อนะครับ วันนี้ก็จะอยู่แถวใกล้ๆปทุมนี่แหละนะครับ แถวรังสิตคลองสี่ เป็นบ้านจัดสรรนะครับ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่สำหรับวันนี้ ไปลุยกันเลยนะครับ นี่เรามากันตั้งแต่เก้าโมงเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้านัดไว้สิบโมงนะครับ เผื่อเวลาไว้นิดหนึ่ง นี่ก็เดินทางมา ยี่สิบกว่านาทีแล้ว เหลือประมาณสิบกิโลได้นะครับ ส่งเด้อ ใกล้ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่ก็เหลือเวลาเยอะ น่าจะหาที่จอดรอรอเวลานะครับ จอดตามปั๊มอะไรเงี้ยไปนะครับ
ในหลัง เจ็ด
หน้าทางตะวันออกไปยังถนนพระองค์เจ้าสายคลองสี่
พรีเมียม
ถนนไสวประชาราษฎร์
ใกล้จะถึงแล้วครับ หมู่บ้านข้างหน้านี่เองนะครับ เดอะทัส อีกซอยหนึ่ง เดอะทัสวิว อ่ะคลองสี่ เชื่อเชื่อ น่าจะแลกบัตรนะ
อีกสามร้อยเมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย เพื่อเข้าซอยหมู่บ้านเดอะพลัสวิวรังสิตคลอง
ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเข้าไปในบ้านจัดสรรอะไร
แปดสิบแปดทับห้าสองครับ
แลกบัตรครับ ใส่แมสไว้ครับช่องนี้ เดี๋ยวรปภก็มาจดเลขทะเบียนอะไรไปนะครับ แลกบัตร บางทีเขาก็ให้เขียนใบ เอาของออก เอาของเข้าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่หมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ง่ายหน่อยครับ แค่ไปปั๊มมา ไม่ได้เขียนใบเอาของออกของเข้านะครับ นี่ก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับ บ้านสองชั้น ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ ดู หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่
บ้านน่าจะติดอยู่ถนนเนาะ
น่าจะติดซอยถนนวะ
เหมือนไม่มีซอยเลยนะ
อ๋อ มีซอยเดียว
เออซอยเดียวยาวเลย
เออแล้วก็มีเอ วงกลมข้างใน
แปดสิบแปดทับห้าสอง
เออแปลกเลยว่ามีแต่รถคันสีขาวเว้ย บ้านก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแถวนี้ใช้ได้ หมู่บ้านนี้ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยมาเลย
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนซอยหมู่บ้านเดอะพลัสวิวรังสิตคลองสี่แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ๋อ ในบ้านก็จอดรถได้หลังละคัน จอดหน้าบ้านอีกสองสามคัน วงเวียนวะ อ๋อ เลขบ้านเลขที่อะไรนะ
แปดสิบแปดทับห้าสอง
แปดแปดทับห้าสองอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สามสิบฝั่งนี้
โอ้อันนี้เป็นร้อยเลย ร้อยสี่สิบกว่า น่าจะไป ท้ายๆ
อันนี้สามสามแล้ว
อ๋อแสดงว่าฝั่งนี้มันนับมาจากฝั่งอ๋อหนึ่งมาจากนี่แล้วก็อ้อมกลับคืนมาแน่เลย
ใช่ สามห้า
อีกไกล
สามหก
ยังยาวไปเลย ฝั่ง
ไม่เอ็ดสอง
ถ้าจะอยู่ฝั่งขวามือ มีบ้านเลขที่ก็ง่ายหน่อยครับเราก็ไล่หามาเลย นี่มาถึงแล้วครับบ้านลูกค้า เงียบเลย มีคนอยู่หรือเปล่า
โทรกัน
โอเคครับ มาถึงไม่เจอเขาเราก็โทรนะครับ ไม่โทรก็ทักไลน์
อ๋อนั่นไงเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้วประตูทางเข้าเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ มาฝั่งนี้เยอะๆนะ อีกได้อีกเยอะ ได้ได้เปิดได้เยอะ โอเคพอละ นี่ก็ขนขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับ ที่นอนก็พับลงมานะครับ จะได้ง่ายนะครับ วันนี้มีสี่ชิ้นนะครับ หลักๆใหญ่ๆเลย ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะครับ ที่นอน แล้วก็โต๊ะ คอมนะครับ แค่นี้นะครับ
ถ้าถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยพี่ต้องได้ลอดใต้สะพานไหมครับ
ไม่ไม่รอดครับ
อ๋อ
คือก่อนก่อนถึงสะพานมันเลี้ยวขวาได้ครับ เราก็เป็นถนน เลียบเลียบกับถนนใหญ่ขนานไป
ครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เซ็นทรัลรังสิต
เออเออเออบ้านจะอยู่ด้านขวาแต่อยู่ตรงข้ามป้ายซอยสิบเอ็ดนะครับไปเรื่อยไปเรื่อยๆก่อน
เอาอะไรที่นอนเหรอลงก่อน ยกมาไหม อันนี้ลูกค้าก็ติดมัดรถมาด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆในรถเราก็เลยไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่เหมือนเดิมนะ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับงานวันนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ งานวันนี้ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มาเก้าโมงกับสิบโมงสี่สิบกว่าเสร็จ ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เสร็จงาน ถ้าบ้านจัดสรรเป็นบ้านจัดสรรอะไรแบบนี้ง่ายนะครับ บ้านสองชั้นด้วยนะแล้วก็ระบุของมาชัดเจน มีแค่สี่อย่างหลักๆใหญ่ๆเลย ก็เลยง่ายนะครับสำหรับงานวันนี้ ก็ ออก เข้าบ้านจัดสรรก็ต้องแลกบัตรตลอดนะครับ ประทับตาเจ้าของบ้าน ตรวจสอบบัตรให้ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ก็คง มีงานเดียวนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปมาอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครสอบถามเรื่องงานก็สอบถามได้นะครับ ถ้าผมว่างเดี๋ยวจะมาไลฟ์ตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ